วิธีดักลอบไปหน้าฝนเนาะครับเนาะ เอาปลาขึ้นนะครับผม ผมก็สิเลือกทำเลที่มันไอ้นั่นพี่น้อง เป็น เพิ่นเอิ้นว่าทางน้ำลงครับพี่น้อง ตรงนี้มันจะเป็นหน้าท่อครับผม แล้วก็ทางน้ำลงมันก็สิลงนี่พี่น้อง แล้วก็มันจะเป็นหม่องปลาขึ้นปลาลงครับหม่องนี้ เพราะว่ามันเป็นตาน้ำครับหม่องนี้ มันก็ปลามันก็สิขึ้นสิลงนี่ ผมก็เลือกทำเลที่แบบน้ำมันสิไหลลงยามฝนตกครับพี่น้อง แล้วเราก็ขุดฮ่องไว้ครับ เป็นฮ่องไว้ คลองไว้ ให้น้ำมันไหลลง ยามมันตกแฮงน้ำมันก็สิไหลลงลวงมานี่เลยพี่น้อง แล้วลอบมันก็ดักใส่ไว้สีอันเลิกๆแหน่ ขุดลง ขุดร่องลงแหน่จักหน่อยครับ ให้มันอยู่เสมอกับปากน้ำพี่น้อง ให้มันเสยอยู่กับไปฝั่งนี่ครับ เสมอฝั่งไว้เลยครับ แล้วก็ขุดลงไปจักหน่อยครับ เพราะว่าให้ง่ามันน้ำท่วมนำครับ นี่ใส่อยู่นำหนองครับพี่น้อง ดักอยู่หนองครับ นี่เขาเอิ้นดักปลาขึ้นพี่น้อง ดักปลาขึ้นนี่ก็คือต้องรอฝนอย่างเดียวครับ แต่ว่าผมขุดลงไปเลิกครับ มันก็เลยถืก ขุดลงไปเลิกให้มันต่ำกว่าระดับบ่อครับ มันก็เลยลึกแหน่ มันก็เลยลง ปลามันก็เลยมาเข้าครับ แต่อันนี้เป็นวิธีการที่ดักลอบปลาขึ้นพี่น้อง ผมสิขุด เห็นบ่ครับ ขุดเป็นฝั่งไว้ เป็นฝั่งเป็นร่องน้ำไว้ เป็นคูไว้ครับ ยามน้ำมันไหลลงมาพี่น้อง ยามน้ำมันไหลลงมาแต่เทิงๆครับ แม่นบ่ น้ำมันไหลลงมามันก็สิเป็นทางน้ำไหลลงมา ยาวมานี่ครับ ปลามันก็สิลวงมาซ้ออยู่นี่ ปลามันก็สิขึ้นนำน้ำมา ขึ้นไป ขึ้นไปเทิงๆ ไปวางหาอันวางไข่ตามฤดูฝนพี่น้อง เฮาก็ดักไว้ นี่ก็ภูมิปัญญาอีกแบบหนึ่ง หากินแบบนำผู้เฒ่าพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นสอนไว้ครับ เอิ้นว่าดักปลาขึ้นนำหนองพี่น้อง หาเลือกทำเลที่มันน้ำมันไหลลงครับ แล้วก็หม่องปลามันเคยขึ้นครับ เฮาก็มาขุดร่องให้มันเสมอกับฝั่งครับ ขุดไว้เลยครับ แล้วก็ให้มันลึกจักหน่อย จักเพียงแข้งนี่พี่น้อง กะว่าให้ง่ามันในท่วมน้ำครับ น้ำมันจะเคิ่งง่านี่ครับ นี่ครับ วิธีดักปลาขึ้นหน้าฝนพี่น้อง รอปลาขึ้นนำหนองครับ ปลาค่อหลายครับหนองนี่ ใส่เบ็ดครับ บ่ค่อยถืกช่วงนี้ครับ เหยี่ยวฮวกนี่มันบ่กินเลยพี่น้อง ปลาซิวกุ้งมันหลายครับ พวกปลาค่อมีตัวงาม มีแต่ไซส์แบบส่ำแขนที่ถืกลอบแล้วพี่น้อง หลังนี้ได้สองตัวแล้ว วานก็ถืก มื้อนี้ก็ถืกพี่น้อง คืนนี้ฝนรินอยู่ แต่ว่าบ่แฮงครับ คันฝนตกแฮงๆนี่สิมีลุ้นพี่น้อง ว่าน้ำมันใสลงมาแต่ตาน้ำพุ้นครับ ลงมานี่เราต้องรอฝนจักหน่อยครับ สิหมานกว่านี้อยู่ นี่ครับ วิธีดักปลาขึ้นครับผม เลือกทำเลที่มันมีทางน้ำลงเด้อพี่น้อง น้ำไหลแล้วเราก็โกยคูขึ้นจักหน่อยครับ ให้เป็นคูสองฝั่งคู ให้น้ำมันลวงลงไป นี่วิธีดักปลาขึ้นครับ ภูมิปัญญาอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ขอบคุณครับผมที่รับชมและติดตามครับพี่น้อง มีคนคอมเมนต์มาว่าให้รีวิวให้เบิ่งแหน่วิธีดักปลาขึ้นครับผม นี่แหละครับ วิธีใส่ลอบของผมก็คือแบบนี้พี่น้อง ขอบคุณครับผมที่รับชมและติดตามครับ